กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่ในเกมศึกชิงปราสาทนะครับ และวันนี้นะครับผมก็จะมาทำการสุ่มนะครับเพชรเน่เพชรหนึ่งหมื่นสองพันเพชรนะครับ อย่างเยอะมาก เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับ เราจะเคลียร์ดูของในคลังก่อนนะครับ ว่าคลังจะเต็มไหม ผมว่าก็เหลือเยอะอยู่นะ เอ่อคลังฮีโร่ อันนี้ก็เหลือเยอะอยู่นะครับ งั้นเดี๋ยว เอาแหละ ปั๊บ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 อันนี้ฮะ นี่ เฮ้ย เดี๋ยวแต่เราต้องใช้อันนี้ก่อนนี่ เราต้องใช้ เอ่อ ใบ เดี๋ยวไปอยู่ไหน นี่นี่อันนี้ครับ รู้สึกว่าใบอันนี้นะครับ เวลาเราสุ่มฮีโร่นะครับ ด้วยอัญมณีมันจะลดราคา สี่สิบ เอ้ย มันลดราคา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นเวลา สามสิบ นาทีเนาะ จำกัดเพียงแค่ สี่สิบ สุ่มแรกนะ ก็คือเราสุ่ม สี่สิบ ครั้งแรกจะได้ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ต้องสุ่มภายใน สามสิบ นาทีนะครับ โอเค ผมมี เจ็ด อันเนาะ เดี๋ยวผมจะใช้เลยแล้วกัน เอ่อ นี่นี่ อันนี้ โอเค นี่ฮะ ใช้แล้วมันก็จะขึ้นเวลามาบอกนะครับ งั้นเดี๋ยวเราไปสุ่มกันเลยดีกว่า เสียเวลา ไปแล้วครับ หนึ่ง สอง ไป นี่ครับ เหลือสามร้อย เหลือสามร้อยหกสิบนะครับ จากเท่าไหร่วะ จาก จากสี่ร้อยกว่าไหม ถ้าจำไม่ผิด ต่อไปครั้งที่สองเลยครับ ป๊าบ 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 โอ้โห ได้ตัวม่วงด้วย แต่เป็นในตัวนี้อีกแก ไม่เอาครับ สาม สี่ โอ้โห ห้า เฮ้ย ตัวนี้เดี๋ยว อ๋อ ไอตัวนี้มันตัวเก่าแล้วเนี่ย หก เจ็ดครับ เฮ้ย ได้ปีศาจ ตัวนี้ผมก็ยังไม่มีนะ ครั้งที่เท่าไหร่แล้ววะ โอ้โห เดี๋ยว ตัวม่วงมารัวๆ เฮ้ย ตัวนี้ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอตัวนี้มันเป็นตัวมหากาพย์นะทุกคน ถ้าจำไม่ผิดนี่ไง มันเป็นตัวล่าสุดเลยไม่ใช่เหรอตัวเนี้ย <laughs> จะได้ไงวะ นึกสุ่มไปกี่ครั้งแล้วเนี่ย เดี๋ยวเอาให้หมดเลยดีกว่า สุ่มต่อ ไม่ได้ สุ่ม โอ้ คลังเต็มอีก เดี๋ยวเราต้องเอา เอาตัวที่เป็นการ์ดนะครับ ไปย่อยให้ตัวไหนกินดีวะ ตัวไหนที่ skill ยังไม่เต็มอ่ะ ไอพวกนี้ skill เต็มหมดแล้วเนี่ย ไอตัวนี้ยังไม่เต็มเนี่ย ให้ตัวนี้กินเลย อ่า กินให้หมด เอาไป เอาไป โอเค เดี๋ยวใครมั่ง นี่นี่นี่กดไป กดไป ปั๊บปั๊บปั๊บ โอเค ไปสุ่มต่อ สุ่ม โอ้ เอามาทำไมตัวเนี้ย โอ้ สุ่มอีก โอ้ สุ่มอีก โอ้ ตัวนี้ผมมีแล้วนะ เอ้ย ตัวนี้ก็มีแล้วเหมือนกัน อัศวินเมดอีก เมดก็มีแล้ว สุ่ม สุ่มอีก โอ้โห ไอ้ยักษ์ สุ่มรัวๆครับ สุ่มรัวๆ ตอนนี้เราใช้เพชร สี่ร้อยห้าสิบ ในการสุ่มแล้วนะ เพราะว่า สี่สิบ ครั้งแรกหมดไปแล้วนะครับ โอเค ไม่เป็นไร สุ่มไปเลยครับ เรารวย เพชรเราเยอะ อ้าว ช่องแม่งเต็ม เดี๋ยวเอาไปกดผิด เอาไปย่อยก่อน ให้ตัวนี้กิน ปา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  ปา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  โอเค เดี๋ยวย่อยนี้ให้ให้มันกินให้หมดเลยอันเนี้ย โอเคนะครับ ตอนนี้เพชรเราเหลือแค่ สี่พันแปดร้อย แล้ว เพชรหมดตัวแล้วนะ ซุ่ม โอ้โห กูได้อะไรบ้างเนี่ย แป๊บนึง เอ่อ กิจกรรมมีอะไรบ้างเนี่ย ไม่มีอะไรเลย โถ่เว้ย เดี๋ยวเราสุ่ม สุ่มอีก ไม่มี สุ่ม เฮ้ย ตัวนี้ ตัวนี้ผมยังไม่มีนะ เอ้า ฟักทองมาไง สุ่มรัวๆครับ สุ่มรัวๆ เฮ้ย ตัวนี้ผมก็ยังไม่มี โอ้ ช่องเต็มอย่างเงี้ย เหลือเพชรสองพันแล้ว ไม่เป็นไรครับ สุ่มให้หมดเลย เราไม่สนใจอยู่แล้ว โอเค สังเวยให้หมด สุ่มอีกครับ สุ่มอีก สุ่มไปอีกครับ ไม่ได้อะไรเลย โห แล้วช่องเต็มแล้ว อะไรวะ ช่องเต็มไวเกิน โอเค เดี๋ยวเราให้นี่กินรัวๆเลยดีกว่า ให้กินอันนี้ไปด้วย ปั๊บ เพราะไงตัวนี้เดี๋ยวผมก็จะปั้นอยู่แล้วนะครับ สุ่มไปอีก สุ่มไปอีก โอ้ย ตัวนี้มีแล้วมีเยอะด้วย สุ่มอีก ครั้งสุดท้ายแล้วหมดแล้ว เหลือเพชรสามร้อย โอเคนะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราได้ตัวอะไรมาบ้างนะครับ อันนี้คือ อ๋อ เมือก ตัวที่เราได้ เดี๋ยวอันนี้ไม่เกี่ยว เราได้พาลาดิน ไอตัวนี้ก็คือกะโหลกกะโหลกมากนะ ไอแชมเปี้ยนนี่ก็ด้วย อันนี้ก็กะโหลกนะครับ อันนี้ก็ยักษ์เนาะ ยักษ์นี่ก็ไม่ค่อยเก่งนะ แต่ก็อย่ามันเท่ดีผมชอบ ไอตัวนี้ก็ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ เป็นตัว support ตัวนี้ก็ เอ่อ ก็ดีอยู่มั้งไม่รู้ดิ แล้วก็ตัวนี้ปีศาจ แล้วก็ไอเทพีนี่ผมมีแล้วนะ ผมมีเยอะด้วย ผมอัพถึงไอเทพีผมอัพตันแล้วอะร่างสามแล้วอะเอ้ย ตัวนี้ผมก็ไม่มีนะ แต่ผมว่าไม่น่าโหดเท่าไหร่หรอก ตัวนี้ก็น่าจะดีอยู่หรอ ตัวนี้ก็มีแล้วนะ แล้วก็ ตัวนี้ ตัวนี้มีแล้วนะครับ ตัวนี้สิ ตัวนี้น่าเล่นนะครับ เดี๋ยวเปิดใช้เลย ตัวนี้เป็นตัว มหากาพย์ล่าสุดนะ นี่ เดี๋ยวเราไปดูกันก่อน ไหนวะ นี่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 ไอ้ตัวนี้เป็นมหากาพย์ล่าสุดนะครับ เดี๋ยวเรา งั้นเดี๋ยวเราลองเล่นให้ดูเลยดีกว่า อ่า เดี๋ยว อยากเล่นอยากเล่น เฮ้ยเดี๋ยว ลืมเปลี่ยนลืมเปลี่ยนตัวลงดีกว่า เอ่อเปลี่ยนแทนใครดีวะ อ่าแทนหมาก่อนแล้วกันไหนวะนี่นี่นี่ตัวนี้ โอ้เราได้ skill รองมาเป็นเลเวลสี่ด้วยนะ อ่าลงอันนี้ลงอันนี้เอ่อลงตัวเดียวนะครับจะดู skill มันเฉยๆ โอ้มันคนเผ่ายักษ์นี่ว่า ก็ใช้เล็บข่วนปกตินะ ไม่ใช้ตีนเตะนี่ว่า เตะเฮ้ยมันเตะทะลุบล็อกเหรอ เอ่อรู้สึกว่าใช้ ulti แล้วสิ่งที่อยู่รอบข้างจะระเบิดใช่ไหม อืม ผมว่าก็ไม่ค่อยโหดเท่าไหร่นะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ผมว่าไว้แค่นี้กันดีกว่านะครับแล้วก็เหมือนจะเกลือแต่ก็ไม่ค่อยเกลือนะเพชรหมดไปแล้ว แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย